คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
นะเจ๊ไหมเราบอกเจ๊
มาเลย
อืมเด้อเดิมเลยเด้ออืมเสียงนิ่มใช่ปะนิ่มพอพอเจ๊
โอ้ นะ
เด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าลองบนกระดาษมันชั้นมีสี่
อย่าไปอย่าไปนั่งไก่แน่
อื
โอ้ยมานั่งไกลกันนะ
มใช่นะ
นั่งไก่กันนี่ละจังมัน
ความจำเสื่อมมันสิมาไหลมาหากัน
คุณละ
ผัวแห้งมาอยู่อยู่
เออ ความจำมันไหลเรื่อยๆมาก็ยังจำอะไรได้บ่เลย
ผัวแห้ง
ให้หาเอวให้นะ
ผัว ผัวแห้งมาอยู่อยู่
หายเอียววะอ๋อ
โอ้ย อ่ะสองสามสี่
ตันเท่าไรนี่มาเท่าไร
ห้า หมื่นห้า
สองสามสี่
เอาแหลกแหลกแหลก
ตัวสองหมื่น
แหลกดู
แม่งหยัง
แบ่งหาร้อยวะ
หมื่นสองหมื่นอันบ่อัน
สี่สามกับหาสี่
ตัวได้ค้านละหมื่นห้า
อืม
ไปค้านละห้าใบ มาหกนี่หกสูงหกเอียวนี่เออ
ลงบ่หลายดอกไฟลงซ้ำนี่ล่ะ
นั่นบ่
บ่หลายแล้วมัน
อืม
จะมืองบหน่อยมั้ยเนี่ย
อ่ะ
เมื่อวานเสียหลายพอด
พอ
เมื่อวานโดนไปสามแสนมาเมื่อวาน
อ่ะ พอทำดีแหละ
จนที่ได้จำนาฬิการีโมทตลอด
เอา เบิ่ง
นั่นแน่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 
หกห้าสอง
ว่าแต่คือมาดักก่อน
หกหา
แต่คือมาดักถือก่อน
โอ้ยลงผิดซื้อก็สิลงหกสอง
เอ อ
มันมีสี่ตัวนี้
ดักถือแท
ต่ำต่ำ
ไม่ว่าจะมีสี่บ่มีตัวนี้
้
ขึ้นไปเลย
มันจะออกหกหาเอียวแม่เออออกหกหาสอง
มันจะมือใจ โอ้ยสามหมื่นห้าได้กำไรมานำมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
เห็นโลโก้บ่เนี่ยเห็นโลโก้
เออ
อ๋อ
เสียพนักงานอย่างเดียว
เห็นโลโก้บ่เนี่ยเอลที
คือปส
เข้าใจบ่
เออโอเค
ไม่เห็นดอก
เออ
เขาบอกให้เห็นหัวที่ปวดที่สุด
มันจะหัวเลย
อืมโลโก้โลโก้ ปฏิโทดักทางมาถึกใช่ไหม โอ้ถวยมันหยาบๆเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ผิดซื้อหกหาเอว
เด้ไอ้นั่น
หกหาสอง
ถวยมันมันพุ่นนะ
ก็มีไอ้นั่นอยู่ตัว
เออ
กระดาษทราย
นี่มันมันหยาบๆพุ่นนะ
ถูก็มีอยู่ตัว
บ่แม่นถวยมันมันหยาบๆเลยเนี่ย
มันน้ำมัน
มันมือแล้วเนี่ยเนี่ย
เด้แป้งก็มีอยู่ตัวแป้ง
มันยา มันยามันยาไม่ยังดอกนี่ละกินเล่นแซ่
แป้ง
แป้งใส่บ่
บบางทีละ มันค่อยลูกรีโมท
แป้งก็มีอยู่ตัว
เอามา
อืมตาเนี่ย ดังครึบเลย
ไปยังไอ้นั่นแห้งเขย่าแห้งเลยโคกเล็กโคกเล็กอยู่โอ้
หนึ่งสองสาม
หนีตามบ่ออกจักเทีย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนีตามบ่ออกจักเทีย
อ่าตาเนี่ย
เขย่าแห้งแทงต่ำตัว ตามสูตร
ลองมันเต็งหา
หกสี่สามใส่ใส่ ที่ว่า
อืม วางใส่กระวางเลย
หกสี่สามบอกเพิ่นกับหูตัว
เออ
เออหกสี่สามเด้อ
หกสี่สามคือจำได้ดอก
หกอย่าง
อืม
อ่า
วางใส่กระวางได้เบิดนะโสดยาวนะหกสี่สาม
ห้าสอง ห้าสอง
อืม
หกสองเอ้าหกสอง
อืม
ห้าสองหกสอง ใส่เอาอย่างละพันพอ
อืม ไม่ยากที่หา
โอ้ย
หาเราเนาะ
อยากเก็ตยังหาข่อย
หาเราไหม
หาแล้วสิ
เรียกว่าของเจ๊
หาข่อยนี่แล้ว
นั่งใกล้กันที่ไม่ยาก
หาคุณไปใส่หกคนนี้
อ่าเห็นว่านั่งใกล้กันเนี่ยนะ
อ้าวนี่ใส่หกสูง
อืม
เอาเอาไปรถ
อืม
นั่งนั่งใกล้กันอย่างดี
เอาเรื่อง
อันนั้นหกสี่สามนั่นนะ
ยังนี่
หกสี่สาม
หกสี่สามบ่เจ๊
เกือบลืมของเรา
ห้าสองหกสองเอา อืม
กลับไปเถอะเนาะหกสี่สาม
อันนี้หกสามบ่
อันนี้หาใบตัว
ห้าสองหกสองเอา
แต่
หาใบ
เออ
ก็มายกเทเดียวแล้วนะ
<laughs> เอาเปิดมาเลย
เอาไปยกไปย่องเลยเอามานำทุนเจ้าของหรือหกอ่ะ
เดี๋ยวแหลลงยาละหาลอยยกยาละสี่
บ่
นั่นหก
หกสี่เอียว
สี่
อื
เอ
ม
เดียว
โอ้
ย้
หกสี่สามเจ้าตีเจ๊
เออ
จะไหวฮะ
สี่ใบ
สี่ไหวเนาะ
มากินก่อน
เออ
แต่หกข่อยก็เลยก็มาจับขึ้นไปอยู่แล้ว
โอ
ก็อยากมันหลายปวด้
ย เจ็บ
หกสี่
ไปเอกว่านำทุนเจ้าของไว้เท่าใดหนึ่งหมื่นหนึ่งวะ
บ่บ่บ่
หมื่นหนึ่งตีมาส่งแล้ว
เอาไว้ให้เจได้น้ำเนี่ย
อ่ะหมื่น
อืม
เดี๋ยวจับจับไอ้
ยิบไปก่อนเลยเด้อ
มาหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยังได้ขาย
นี่ไง
เอา
อยู่ขยะเยอะพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
อืม
สิบเอ็ด
มี สี่ใบเนาะ
อืม
เจ็ดแปดเอาไป เอา
อืม
อืม
อันอื่นบ่มีเนาะ
บ่
ไม่มี
แทนที่จะไม่เอาคืนไปหาไหม
ไปเอาสี่สองมาถึงเนาะ
ปกติพระเอกว่านาพลาดนะ
เขาเขาเขาแท่งหกสูงสี่ใบบ่มีมันบ่ได้สูงบ่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
ออกสิบเอ็ด
ถึกใครอยู่พระเอกว่าน้ำทุนนะว่าน้ำทุนเจ้าของเสือ
เอา เออนะตาข่อยว่ามาข่อยสิเอาให้เบิ่งดอกว่าต้องบอก
อืม
เออ
เราไปแทงกันยังสารหาตั้งหมื่นหนึ่งอะนะ
บ่ต้องบอกบ่ต้องบอกเดี๋ยวย่ำมามาข่อยจังสิเอาหนึ่ง
จะสั่งไปแทงกันยังหาว่ามาหา
สองสามสี่ห้าหก
หาไปแทงหาเลย
แปดเก้าสิบ
ปกติพระเอกต้องนำทุนเจ้าของ
อ่า ลงทุนข่อยก็พอแล้วล่ะ
แท่งได้คนดื้อก็เอาจะเสีย
นั่น นำทุนบางทีเจ้ามือนี่
อืม
ข่อยมักดื้อ
เหลี่ยมเนี่ย
ตานี่เราข่อยสินำทุนน่ะเอาไปข่อยเอาสี่น่ะ
เก็บมามักสี
ข่อยเอาคืนคักๆล่ะ
มากได้เนาะหกสี่สอง
หนึ่งสอง
หน่อย
อ่ะ
สามสี่ห้า
หกสี่สาม หกสี่สาม
มาเอา
สามใบ
หก
สามใบอืม
เอาหกสี่สามไปนี่
หกสี่สาม
วางไว้หันละวางไว้หันละจำได้อยู่ดอกเจ้าหกสี่สามนะ
อืม หกสี่สาม
มีคนเอาอยู่แล้วแหละ
ไปใส่สี่สามเลย
อืม
หาใบเด้อหาใบหาใบ
ได้จากใบนี่ ห้าใบโอเครู้เรื่อง
มันแม่นหกแล้วบ่
เอาพอเดี๋ยวมาลงน้ำข่อย
แต่ว่า
เอามานี่สนะ
แต่ว่าเกินหกมาให้เด้อบอกไว้ก่อนเด้อ
ไปไปลง
จะลงไปแล้วมันบ่
หาใบหาใบแล้ว
อ่า
มันแทงยาวเกิน
ห้าใบเดี๋ยวค่อย
เออ
ใส่เงาสามสี่ห้าดีกว่า
เจ้ามือเบาไว้นะถ้าเป็นหกเจ้ามือไปจ่ายแล้วใบหนึ่งเพราะว่าให้หลายแล้ว
อืม เนี่ย สามสี่ห้านี่
เออ
อืมแค่นั้นแหละ
นะ
บ่ได้เอาเนาะเจ๊เนาะ
อืม
อืม
สองสามเอียวบ่มีติ
หก โอ้ถือหกสามแล้วโอ้
หาสาม
ย
หกสี่สามอีกสี่ใบ
สี่บ่มี สามสี่ห้า
กินกันเด้อบัดนี้
ถืออยู่สามสี่ห้า สี่บ่มีสักตัวเลย
หกหาเอียวหกหาสองหกหาสามหกหา
ใส่ละซี่ไปใส่เบิดอ่ะ
บ่มี
ไปทางนี้เขาเขาตัวยาวบ่ได้เลย
หกสี่สามมา
เรียบร้อย
นี่ดิเจ้าเจ้าลงหกสี่สามจังหวัด
หกสี่สามสี่ใบ
สี่ใบกันนี่ดิ
อืม
หนึ่งหาตัวนี้
เดี๋ยวค่อยหาใบเอามา
ห้าใบเนาะบ่แม่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
มันข่อยเบิดแล้วเด้เจ้าเบิดแล้ว
เจ้าลงสี่ใบเจอห้าใบ
ห้าใบนี่แหละ
อันนี้ไป
บ่มีไผลงเขาลงมาเขาก็ลง
ง่าย
ไปไปนี่
บ่แม่นอันนี้อันนี้ข่อยเอามาจาก บ่อนอื่นหรอกอันนี้
เดี๋ยวหัวเบิ่งเอาเด้อ
อันนี้ข่อยเอามาจากหาสามไหมวะเอ้ยหาสี่ไหม
นี่หาสามของข่อย
บ่แม่นแม่ไอ้ ของเจเพิ่นลงจากวัด
อันนี้ไป อันนี้สองหมื่น
หกสี่สามอ่ะ
หกสี่สาม
ก็นั่นแหละเราบ้างไหมโอ้บ่รู้
ห้าบาทห้าห้าใบหรือสี่ใบเอาเอาไปเลย
เอาว่ากันจำเนาะ
เอาบ่รู้เออ
ห้าใบนี่แหละ
เอาไปเลยห้าใบ
ว่าพันจำกันนะยักกันกันเลยว่าได้นับ
บ่
นับแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ข่อยลืมแล้วว่าสี่ใบหรือห้าใบ
เพราะว่ามีไผลงมาข่อยมันจะขอลงคนเดียว
เก้าสิบ
หกสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองใบ
สองใบหนึ่งสอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า จะมันยังได้บวกอยู่ตัวนี่โอ้ย
หกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อีกสองพัน
อืม
จะมือยังได้อยู่เห็นไหมก็ได้
เก้าสิบไป
มันจะขาดทุน
หกสามหกสี่สาม
อืม
ครบไป
เท่านั้นเนาะ
อืม
ครบไป
ครบเลยดิ
จบแล้ว
มีอย่างมีอย่างแล้วเอาเคลียร์จบแล้วนะ
ไปยาวเลย อืม
อ่าติโทไผก็เต็งซีกับเต็งซีเนี่ยเพราะเอาเงินซีไปค่าใส่เมื่อกี้นะ
ก็
หกสี่สามตัวนี้
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ออกไป ห้าใบ
หกสี่สามหกสูงในได้จากใบ
สิบห้า
สิบห้าเนาะจะใส่จากใบแล้ว
ห้า
ห้าใบอันนี้หกสี่สามเนาะเจ๊เนาะ
อืม
ห้าใบเด้อ
นับกันก่อนก็ยากก็จะไล่กันยาก
ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มือว่าได้เบิ่งซอยหลายปานใดเนี่ยที่จำซอยบ่ได้ ก็สิมานั่งกดรีโมทอยู่นี่
ข้าวตัวยาวก็ต้นหาข้าวต้นนั่นต้น
หนึ่งสอง
อืม
สองใบ
สามสี่ห้า
ก็สิมานั่งกดรีโมทอยู่นี่ก็เมื่อยพอแฮงแล้ว
อืมเอา
ก็ได้
ทำนั่นแหละ
แม่นทานไปแล้วติ บ่ได้เปลี่ยนทานจักเที่ย
กักสิกักสี่สองใบก่อนกักสองใบ ไปตดตัวบ่
เต็งนะยังเต็งแน่ได้ปิว
แต่
เอาเอาซ้ำนั่นแหละ
แย่แฮงๆอยู่
แอร์แห้งๆนะ
คอยเอาแต่หกสี่สามเจ้าเด้อเจ๊เด้อ
แอร์แอร์มันแห้ง
เจ๊ลงหกสี่สามบ่
อืม
เอาไปใส่หกสูง
เดี๋ยวกดรีโมทก่อนหน่อยลงต่ำก็จะบาทกันไหม ลงต่ำจะบาทก่อน
หกสอง
หกสอง
ให้มันลงไปโหลดต่ำ
หกสูง
หกสี่สามเจ้าบ่มีเด้อเจ๊เด้อ
บ่มี
ไปกิน
หกห้า
หก กินแบบนี้
บ้าใจตัวเก่าก็ดีหกสี่สองก็ดีเนาะ
ใจครับแต่เนาะ
นี่จากหกสี่สองบ่ได้กินเงิน
อันนี้นี่
หกสองแล้วเนาะ
สองใบสี่ใบแล้ว
สี่ใบ ไปนี่ไป
เดี๋ยวมาหกสูงก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
คนละห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ใจนี่ไป นี่ใจไป
เก้าสิบนี่เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งอะนะ
อืมไปนี่ อืม
อืม
โอ้ยโอ้ยสองสูง
เริ่มบ่ได้งานนะเขางาน
อันนี้หกสูงสิบใบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปสองหมื่น
นี่คนละหมื่นหาเนาะ
แบ่งกันเราเด้อ
หนึ่งหนึ่งสอง
นี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอานี่ของเจ้าไปเลย
สองหมื่น
คนละหมื่นห้า
อันนี้ผู้เดียวป่ะเนี่ยเอาพี่โต
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสองหมื่น
อื
เออพากันแทงแม่นแท้
ม
กดรีโมทว่าท่านบ่
แทงบัวแทงแม่แทงแม่นแน่ตาย
กดให้มันทันแหม
กดบ่ทันกดลง
กดขึ้นเห็นลูกปิ้นว่าแสดงว่ารีโมทแล้วคักแล้ว
แทงแม่กับพ่อมือแม่โพดอุตส่าห์ว่าเอาตำลงไปกินแล้ว
อืมตาเนี่ย นั่นแน่ นั่นแน่ไหลบังบังไหลบังบัง
อุตส่าห์อย่าตำไปกินแล้วไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมดไล่ครับ
นะบ่เคยเห็นมีตำนะอาจจะมีนะตาเนี่ย ใส่เลยสิ
ห้าสามสอง
มาไม่กลาง
หาสามสองหาสามสองจากใบเจ๊
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าอืม
อืมบอกเพิ่นนั่นได้ไหม มันจะได้พอได้นับห้าใบสี่ใบ
ห้าใบ ใส่ตำเอียวเลยเด้อเจ๊เด้อ
อืม
ตำเอียวเอียวยังดีล่ะ ตำเอียวหาเอียว
อืม
สองพัน
นี่บ่
เมื่อกี้มันนอนยังก่อน
งั้นออกหกหาสอง
หกหาสอง
หาสี่
อืม
สี่ใบเด้อ นี่
เอามาทำให้แน่น
ใส่
เดี๋ยวพอโอ้เอ็นยิง
เอาอยู่วะเจ๊
อืม
นิ่งเลยบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาเสียมาใส่หาตำเห็นไหม
หาสี่จะหาตำนะเจ๊เนาะ
อืมจักไป
คนละสี่ใบ
สี่ใบเอา
อืม
เอาเลย หาสามเอียวหาหาสามเอียวเด้อกันหาสี่เอียวเขาเสียได้เนี่ย
ไป
อืม
อืม
ไปบาท
ไปห้า
นิ่งเลยบ่
อ่ะนิ่งละคอย
นี่ไปเต็งสี่เด้อ
โอ้ยมันมีเอียวสามกับเอียวแล้วสิไปใส่สามกับเอียวล่ะ
น่ะสามสอง เห็นบ่
สิไปใส่
ไปอุตส่าห์ลงไปสามสองเลย
สามกับเอียวล่ะ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเห็นสามกับเอียวแล้วเจ๊เนาะ
อืม
ไอ้ลูกหน่อยได้อ่ะ
เดี๋ยวขอยจ่ายเจ้าหาสามสองเจ้าเลย
ได้ลูกด้วยนะ
เพราะว่าเขามาใส่เอียวเดียว
อืม
เดียวเดียว
เดี๋ยวแต่สิเปลี่ยนเนี่ยลูกใหญ่ลูกน้อย
เออ มาดักทางดีแท้ไอ้ยักใบนี่
กันออกตามนะ
สามสอง
หาไว้
สองใบ
ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
นี่เจ๊เอาเจ้าเอาไปหมื่นหนึ่ง
อืม อืม
หาสามสองเจ้าก็ได้แค่นี้แหละกำไร
อืม
โอ้สละไม่ถอดกันใส่หูพอมันเด้
หกหมื่นสอง
มองหูแตกเลย
หมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองสามต่อไปหมื่นสองมีสองใบหมื่นหนึ่งโอ้ดักทางถือแท้หนึ่งสองสามสี่
หมอก็จะถึก
ลงหา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ละอย่าเผาจมไหลเขาก็จะถึก
เออ
ดักทางถือโพดถือเต็มเต็มเพิ่นเว้ย
อืม เขาก็จะถึก อย่าเผาจมไหล
มีหมื่นป่ะเนี่ย
หมื่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มา
อืมของเก๋ละนะเสีย
ดักทางถือโพด
หาสามสองแผนเจ้าเลยเนาะ
อืมหายละ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
หายไปแล้วนิดหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเออ
อืม
หนาหนาแท้อ่าเบิ่งก่อนนะขึ้นหนาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ย ปึกนานแล้วเนาะ สิบเอ็ดกระจายรถแถมรถ เนี่ยเอาขึ้นไปให้หยัง
ได้
จ่ายหมื่นเอ็ดกระจายหมื่นเอ็ดตีดึงขึ้นไปให้หยัง
หมดแล้วเห็นจะมือแท้เอาไหนดูสถานีซีแล้วนะ
ผู้ใดสิไปลงซีอยู่ฮะลูกน้อยๆเฮ้ย
ลูกเก่าแล้วในเปลี่ยนอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสี่เอียวด้วยดิ
หาสี่เอียววะเจ๊
เอาไปใส่ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เด้งมาด้วย
หาใบ
หาสี่เอียววะเนี่ย
อืม
ใส่หกหกสี่
หกสามไม่ได้เจ๊
หกสอง
อืม
หกสี่สองตอนนี้
อืม
เจลงหาสี่เอียวเนาะเจเนาะ
มัน
อืมสี่เอียวเนี่ย
มันบ่ครบใช่
หาสี่เอียวจังหวัดเจ
หาพัน
อีหยังนี่
หาพัน
สี่เอียวอืม
อืม
เอาใส่หกหาเองคือว่าใส่สี่หากันไว้นะโอ้ยโอ้
เต็งหกเอามาเต็งต่ำเด้อ
หืม
เต็งหกนะมาเต็งต่ำ
ครับ
แล้วก็หกสูงนะมาเต็งยาวต่ำ
ครับ
แขน
โอเคอืมดูเรื่องอืม
อืม
ประมาณนี้แล้วเอาอะไรโอเค
ว่าอยากจะจ่ายเนี่ย
อันนี้เข้าไปปะ
ไม่ค่อย
กักเอียง
หกสี่
กักหกสี่นะ
เอาเบิ่งได้ก่อนเด้อ
เราบอกเยอะตาม
เอาบ่
เอากันไปก่อน
บัวมาตอน
กันสามสอง
ข่อยว่าสิบ่เอาเจ้ามือให้เอาข่อยก็เอาทนตัว
เอาไว้รู้
ไม่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่วะมาใส่สีตามมันนี่เอาเอารถ
เรียนสูงเรียนสูงมาใส่สีต่ำ
เล่นบานพี่บ้าเนาะ
บัตรบัตรเจ
นั่นแน่เอี่ยวต่ำเอี่ยวเอี่ยวต่ำเอี่ยวต่ำเอี่ยวตัวที่สี่
โอ้ยอย่าตามอีหลี ตายตายตายพาไป
หาว่าเต็งต่ำจากใบ
อีเจ้ามือขอเอ้ยเจ้ามือปอกตัวเนี่ยขอกินเบิร์ดเด้อครับ
เต็งตาม โอ้ยอันนั้น
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งบ่
ขอกินเบิร์ดเด้อครับเด้
ออกอันเก่าอีกแล้วเนาะตามเนาะ
อ
อืม
ขอเจ้ามือกินเด้อครับ
มาหันออกหนึ่ง
เต็ง
ออกหนึ่งสอง
สองสาม
ต่ำหมื่นหนึ่งบ่
สาม
เออ
นับแล้วบ่เนี่ย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อืมหมื่นหนึ่ง
มือหนึ่งนะขอ
หมื่นหนึ่งอันนี้อีกห้าใบ
ขอเจ้ามือกินเด้อครับเด้อ
ไปมาขอใจเจ๊ตัวเนี่ย
แม่น
เจ๊เจ๊
แม่นแล้วเนาะ
ว้ายโอ้ตายแล้วบัดนี้
ขอเจ้ามือได้กินแน่
บ่น่าเอามาเลย
ให้ได้ใจปลอมเนาะ
ปล่อยให้
F
เจ๊ ได้จะมือกัน
F C แห่งจอมให้อยู่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่อยู่ ให้ได้กินกินเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่ตามเอียวนี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบนี่เต็งต่ำ
มา เต็งต่ำ
เอาไป
เพิ่นว่า
เอาเบิ้ง
อืม
เต็งต่ำอีกคือเก่าหั่นแหละตาเนี่ย
สองสามสี่
เงียนหน้าแพ้แว่แพ้แว่อยู่สามกับเอี่ยวละมาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อืมลูกนี้ไปดีว่ะ
บ่หนีดอก
ลูกนี้ไปดีว่ะ
ไฮโลออกต่ำ
อืมไปดีว่ะลูกนี้
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
หมูเนี่ยลูกนี้ไปดีฮะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ห้าสี่เอี่ยว ห้าใบเอาไหม
มาหาสี่เอี่ยวมัน
อืม
อืมอืมอืมต้องมาตัดไป
ลงหน้าต่ำ ต่ำเอี่ยวอย่างเดียวเลยเงียนหน้าแพ้แว่อยู่ หกสองกับหกเอี่ยวบ่เอาหรอก ห่วยหกสองหกเอี่ยวหกต่ำตัวน่ะ
บอกเอายางละสี่ไป
ห่วยคันมิด โอ้ตาหกหกต่ำนี่ข้อยก็ตายตัวน่ะเว้ย
ผมต้องเนี้ยฮะ จะไม่กิน
เอาหน้าได้ดีวะ
หกสองกับหกเอี่ยว
เอาหกสองนะเอาหกสอง
สอบ
อืม
หกหกเอี่ยวบ่เอาหรอกเอาแต่หกสองกับหกต่ำ
ไปเลย ไปเลย
เออมา
อืมนี่แล้วก็สองสี่ใบ
ย่างละจากไหวนะ
สี่
แปดใบสี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหมื่นห้าแล้วตัวนี้
อืม หนึ่งสามตั้มสองตั้มสามเอียว
เอาเอาหกเอี่ยวมาใส่หาต่ำเลย
สามเอี่ยวเลย เอี่ยวสหาต่ำ
อืมน้อยๆก็เอาเนาะเจ๊เอ้ย
หน่อยก็เอา
มาไว้เจ้ามือกินเนี่ย
เนี่ยหาสี่
อืม
อืม
พอเรียนหาสี่เอี่ยวเลย
ไว้กันไว้
แล้วบอกเขา
ตำยังหวานละตำนะ
สองเอียวเอาติ
กูบอกดอกว่าลงหกตำอยู่
สองตั้มเอาเลย
ไปบัด
นึกว่าเต็มเต็มหน้าสองสามก็เอา
เอา
เบา
บ่เอา
ข่อยลงหกตำข่อยบ่เอาตำดอก
เบิ่งเด้อ
สองเอียวสามเอียวก็บ่เอา
โอ้ยบ่ได้ลิ้นมา
สี่สอง
สองสามสี่
สองสามสี่
ลองเอาสองตั้มก็บ่เอา
ห้าสี่เอี่ยวบ่ได้นกอะไร
อืมกินไปนี่ก่อน
กินซ้ำนี่ก็เอาละ
ไปสิไปกินเนาะเขาลงตำอยู่
ใส่เลยเลย
กินซ้ำนี่ก็เอาละ
สองสาม
เต้งมาถือยังตัว
เออ
ว่าให้เอานี้เอานี้กับเนี่ยมีอะไรค้านมันว่างอยู่นี่
มาเถอะ
มีอะไรเนี่ย
เอาละกินซ้ำนี่ก็เอาละ
หนึ่งสองสามสี่หมื่นสอง
บริถือสองสามสี่
อืม
หนึ่ง
บ่ออกหรอกสองสามสี่
หกแปด
อืม
ออกยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
เดินหาสี่เอี่ยว
อันนี้หมื่นหนึ่งป่ะ
นะ อืม
มันขาดขึ้นมาเนาะ
อ่ะ
บ่ขาดสิเหลือติ
หนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้ขาดขาดอู้ขาดสี่พันขาดขาดอ
อืม
ยังไหวซื้อหรอ
ืม
อืม